ระเบิดแม่งดิ
โอ้โห
fucking star ไป
หูกูแตกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเขียวคุณจะได้ไหมครับลักกี้บ็อก
บอกให้เปิดเสียงน่ารักน่ารักเป็นเขี้ยวกุดต้องน่ารักสิ
มึงรู้บอกเขี้ยวกุดพูดไง
พูดไง ใช่เหรอ
แค่นั้นแหละไม่ใช่เขี้ยวกุดพูดไม่ได้
แล้ว ไหนบอกเคยดูนานแล้วจำไม่ได้แล้วจำได้ไง
กูไม่เคยเห็นเขี้ยวกุดพูดเลย
ก็มึงบอกมึงดูนานแล้วแล้วมึงจำไม่ได้แล้วอันนี้แล้วมึงจำได้ไงจำมาจากไหน
มันอยู่ในส่วน cerebrum สมองกูเข้าใจปะ
ซีรีส์มันอ๋อซีรีส์แปลว่าอะไรล่ะ
อย่าถามมากไม่รู้
เอามึงพูดทำไมมึงดำทำไม
แค่พูดแล้วมันดูแบบเท่เฉย
อ๋อเท่เนาะโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เปิด Lucky Block Mars กับ Lucky Block Night นั่นเองเอ้ย Night ไม่มี S ต้องพูดว่า Night เฉยแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับมังกรเคียวกุดนั่นเองเอ้ยเขี้ยวกุดไม่ใช่เคียวกุดนะครับซึ่งมังกรเขี้ยวกุดเนี่ยมาจากหนังเรื่องอะไรครับ
How to Train Dragon
คร่าวๆเรื่องราวของเขี้ยวกุดเนี่ยคือไงพี่บอยไหนเล่าหน่อยสิพี่บอยเคยดูมาก่อนตอนนั้นนะบอกว่าภาคแรกเขี้ยวกุดมันเป็นสีดำตัวเดียวแล้วภาค2มันมี2ตัวเหรอ
ใช่ภาคสองจำได้ว่ามันมีนางนวลด้วยมั้งตัวขาว
นางนวล สีขาวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสีอะไรนะสีดำเหมือนกันแต่ว่ามันคนละลายใช่ไหม
นั่นลูกมัน
อ๋อลูกมันก็มันมี3ตัวไหมล่ะ
แม่
ก็มันมี3ตัวก็มีตรงไหน มาแรกเปิดเลยไม่พูดก็ไม่พูดถ้าใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเขี้ยวกุดก็ลองไม่มาดูแล้วกันเนาะมาแล้วแล้วมาเลยย่าอ้าวเอาหัวมาทันใส่แล้วเริ่มมายังไงครับโอ้โหโอเคเริ่มมาได้เกาะแล้วครับวันนี้เป็นเกาะ ultimate มาโอ้ มึงว่างเนาะอันนี้บินได้เหรอโห
กูจะ combo มาเรื่อยๆ
ทำไมเกาะผมดีจังเลยวะว้ายแต่มันตีแบบโคตรไก่เลยเมื่อกี้บอยตียากถึงตรงนี้อ่ะกอกูแตกไปแล้วครับคุณพี่ใจเย็น
ไปเลย โอ้อะไรวะเกมกาก
อ่ะมาเฮ้ยบอกแล้วมี lucky block ฟรีด้วยดูดิที่ถ่ายรูปอ่ะ creeper อ๋อแมทเอาอ้ายไม่ระเบิดเลยอ้าย
อ๋อแหม เราไปกินอะไรไปบอกไอ้มึงจะกินไงด่าโจทย์ไหนมา
โอ้โห เออ มันบอกเขาบอกบอยเขาบอกว่า
อยู่ไหน
creeper หายตัวเหรอไม่เห็นหายตัวเลยโอ้ยมันจะระเบิดอะไรหนาวเนี่ย
มันแบบมันเปิดมัน ไอ้นี่เรื่อยๆสปาเรื่อยๆเลยสิ
อ๋อ เอ้าเอ้ยทำไมมาได้วะทุกคนอ่ะพอกูปิดแล้วก็เปิดอ่ะไม่มานะอันนี้เป็นแครอทสีแครอทกลางคืนเหรอ
เฮ้ย
กินแล้วก็มองเห็นกลางคืนช่วยคุณมองเห็นอ๋อ
ม็อบบัตเทิล
vision บอยเคยเห็นแครอทกลางคืนไหมหรือว่าเราไม่ได้เปิด Apple Night เอ๊ะไม่ใช่ Apple Night โอ้ยกูที่ lucky block ไปว้ายเดี๋ยวก่อนหรือว่าเราไม่ได้เปิดกลางคืนนานวะเราเลยไม่คุ้นของเลยดาวอังคารบ้าง เสียงโชคอ้าย อ้าย lucky star โอ้โหอันนี้ก็ไม่อ้าย
ไม่ได้เจอนาน
โอ้ยเสียงได้เลยเกินโอ้โหคุณระเบิดเลยอ่ะต่อไปว่างเปล่าพยายามที่จะหนีให้ได้โอเคโอ้ยหมดยังเมื่อกี้ทีไม่ออกจากตัวบอยใช่ไหมหรือออกด้วย
ไม่ออก
อ๋อ อันนี้เป็นโอ้โห
ดิ วิงการเดียนเลวิโอซ่า
ทำไม damage มัน อะไรวายตีไม่เข้ากูใส่ก่อนชิ้นเดียวก็แบบ OP แล้วนะ
มึงก็ทีกูไม่เข้าหรอกไม่ต้องพูด
อันนี้รองเท้าดาวอังคารใส่แล้ววิ่งเร็วแต่มันตีไม่รู้อ่ะตีไม่เข้าเหมือนกันน่ะบอย หูบอยเคยเห็นนี่ไหมได้ก่อนบอยว้าย โอ้โหระเบิดนกโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเราเคยเข้ามาดูด้วยกันไหม
เคยไงก็ที่มีสปาข้างบนอ่ะ
อ๋อเออรู้ได้ไงวะเนี่ยบอยนี้เนี่ยบอลเนี่ยว้ายบอลเกงเกียร์บอยเนี่ยเคยเห็นไหมอ่ะปลาแล้วเป็นไรวะ ก็ไม่มีอะไรเลย ผมไม่เคยเห็นบอลนี้เลยบอลเกงเกียร์เออปลาไม่เป็นอะไรเลยบอลเกงเกียร์
บอลอะไรวะ
เอาไม่รู้บอลเกงเกียร์ก็บอกอยู่นี่เหล็กสีฟ้า อันนี้กางเกงนี้เรามีแล้วโอ้ยโอ้โหขอได้ไหมขอพี่เอ็กนะโอเคบอยบอกโอเค
เฮ้ยเอาของคนอื่นไประวังโดนด่านะ
โอ้ยมันแค่ damage 6เองอะไร guardian มันจะปรับเป็นกลางคืนแรงหนาวเนี่ยมาอีกแล้วอันนี้เป็นแอปเปิ้ลอุ้ยกับปืนเลยกับปืนเลเซอร์โอเค
ปืนเยเชอร์
ใช่เอา มีหลายปืนมันต้องคงยิงแล้วเหมือนกันแหละทุกคนแรงก็วะเออก็ยิง guardian รอบเดียวตาย
โอ้เจ็บเจ็บดีเลยครึ่งหัวใจ
มึงเวอร์แล้วอ่ะไหนลองกินแอปเปิ้ลนี้ดิ apple frog ก็แบบว่าเอาไปถูกกินแล้วก็ไม่มีอะไรทุกคนโอ๊ยตี guardian มาดูกูแหละกูเหลือหลายกล่องมากเลยบอยเฮ้ยอันนี้โอเคต้องรอก่อนทุกคน
ก็มัวแต่หาของตกใจจังเลย
เออก็ไม่เคยเห็นมาได้เล่นนานตื่นเต้น อ่ะกล่อง
ไม่ได้นานเลยกูเปิดทุกวันแล้วที่บอกอ่ะ
เฮ้ยลูก เหรอไม่หมายถึงกล่องอันนี้กล่องดาวอังคาร
ไม่แต่กูจะเปิดทุกวันอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้เลยเอาดาบเดิมมีแล้วมึงเปิดทุกวันเลยแต่เราไม่ได้เปิดกล่องดาวอังคารกันไหนมานานแล้วไง
หรือมึงจะเถียง ถ้าเราเปิดลักกี้บล็อก้ทุกวันไง
วู บล็อกเพชรโอ้ยใหญ่นี่ดิช่างไม่ไหวกับมึงละไหนเอ้ยมันไม่ตายมั้งโอ้ยไม่หนุกเลยเอาแล้วผมเวียนหัวจากไหนวะมันคือพออยู่ใกล้บอยเหรอ
โดนตีกูแล้วสะท้อนไง
หรอใช่เหรออันนี้กล่องไหนสะท้อนจริงวะอ่ะไหน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยสะท้อนบ้าอะไรเขี้ยวกุดโง่ไอ้นี่สมพรแหละพูดไม่ได้ฮะมึงเออ ไปไม่เป็นไร
ไว้ก็ทำอะไรกูไม่ได้
มา เฮ้ย อ่ะเฮ้ย กางเกงนี่มันดีกว่าหรือเปล่าวะโห ดีกว่าใส่แล้วทุกอย่างติดไฟด้วยบอยกูติดไฟไปเลยเนี่ยเมื่อกี้เห็นบอยว่าเขี้ยวกุดมันมีได้ด้วยใช่ไหมบอยฮะมันมีได้ใช่ไหม
ถ้ามันเป็นมังกรมันบินไม่ได้มั้งที
แต่มังกรบางตัวบินไม่ได้นะบอย
แล้วมีปีกไว้ทำไมวะ
ก็เราเนี่ยบินไม่ได้เราเนี่ยเป็นมังกรแล้วเราบินไม่ได้เนี่ยกูบินไม่ได้เนี่ยเห็นไหมได้กูเป็นมังกรเนี่ยหรือไม่จริง
เอ้าแปลว่ามังกรปลอมนี่หว่ากูบินได้
ก็กูบินไม่ได้อะ
วายเป็นแค่มังกรปลอมวาย
อย่าให้กูได้บัฟนะโอ้ยมันดูของไปแล้วออกมาติดไฟเพราะเรากูลืมว้ายโอ้โหดูดิ
The Fat The Fat The Fat
พอตัวอะไรมาแบบมันโดนชุดเกราะติดไฟผมหมดเลยอะไม่ได้เล่น Lucky Block OP นานเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ระเบิด บูม
เอออะไรจอแดนมึงไปตายเลย ตีกูก็แบบกูไม่กระเด็นนะเพราะเดียวกูมีการ knockback
ตีอะไรวะ
เอ๊ะ มึงตีกูถูกแล้วได้ไงตีอยู่ข้างบนเลยกูยกไม่เห็นเหรอ
<laughs>
มึงคิดว่าจะหลอกกูอย่างกูได้เหรอ มา
แกหลอกได้นะมึงก็ยังงงอยู่แล้วเมื่อกี้มึงยังหาอยู่เลย
แร่นี้แร่ magic นั่นจะเป็นเอกคาถาที่บอยใช้ให้ผมดูตอนแรกนะที่มันเป็นสีม่วงอ่ะลอง craft ดูอ่ะแล้วแม่ก็ใช้ด้วยนะนี่ไง โอ้โห่
ไม่ใช
ดาบ damage เยอะผมว่าเอานี่แหละอ่ะแล้วก็กรอบมันเออเอามันไม่มีหมวกทุกคนมึงขุดโต๊ะขากูอยู่กูเห็นนะไอ้เก็ตดิ
กูอยู่แลนี้ขุดได้ไงวะ
อ่ะ ใส่เกราะถามว่ามันโหดไหมมันก็เออมันก็เฉยๆอ่ะไม่ได้โหดเลยไหนลองดาบไม่หน่อยย่า มัน
โอ้เจ็บจังเลยโอ้โอ้โอ้เจ็บจังเลย
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ งั้นเรา ก็ต้องมาที่เปิดแอปเปิลแล้วล่ะอ่ะ รองเท้านี่ใส่แล้ว speed อ่ะค่อยใส่แล้วกัน เฮ้ยนี่สตาร์ที่บอกอีกตอนแรกเม็ดอ้าวบอยทำไมยิงไม่ออกอ่ะ
แต่กูก็ยังไม่ออก
อ้าวอ๋อตอนแรกคือบอมาตีกูเหรอ
ใช่
ถามว่ามันถือแล้วมันต่างไหมมันก็ไม่ต่างนะงั้นผมจะเอานี่ตีบอยเป็นไรไหมไม่เป็นไรเลย
โอ้เจ็บเจ็บบัฟเจ็บบัฟทีเจ็บบัฟอ๋อ
มึงบอกเอ้ยบอยระเบิดอะไรก็ไม่เคยเห็นใช่เหรอวะ
ทำไมกูไม่กล้ายิงไม่กล้าปาหรอหน้ารูปร่างมันนะ
ทำไมกูไม่เคยเห็นของอะไรอย่างเลยวะหรือกูไม่ได้เล่นนาน
ปาเปล่า
อ่ะปาดิ
ลองเปล่า เกอย่าปาเลยสิ
อ้าวโอ้โหไม่เคยระเบิดลูกนี่ระเบิดอยู่ๆแค่นี้จะทำลายโลกได้นะครับทุกคน
เอาเวลาที่ปาไปเปิดให้ตัวเองให้เปิดเร็วขึ้นใช่ป่ะที
ไอ้บอ ย โอ้ ยโอ้โห หมดแล้วบอย
กูว่าส่วนหนึ่งอะเด็กก็คงคอมเมนต์อะพี่ไปพี่กินอะไรครับอุ้ย
เอาอ้าอย่าให้บอยเฟรมเลยกูเลยสูดโอ้ โอ้ยแล้วมันติดไฟมากูอ๋อบอยไป อะไรเอาถอดไฟ
ทำเองกินเองทำเองกินเอง
โอ้ยดับไฟดับโอ้
อ้าวนี่ตา
ยแล้วยังไฟกี่จะตาย กูเครียดโอ้
กูใกล้หมดละกูใกล้หมดหมดละ
กูเหลือ28กับ26
กูเหลือ16กับ8
โอเคถือว่าใกล้เคียงหรือเปล่าเสี่ยงโชคกูขอจะได้ระเบิดนะกูขอร้องละ
ระเบิดแม่งดิ
โอ้โห
เออปักกิ้งตาไป
กูแตกแล้ว
ระเบิด
ระเบิดแล้วระเบิดกูขอโทษวันหลังกูจะไม่ปัด อะไรทุกคนมากลับมาตอบมารีบเปิดกันดีกว่าจะได้จบโอ้ยแต่ละอย่างก็แบบดูดิ
เพิ่งรู้ตัวเหรอเพิ่งรู้ตัวเหรอ
อุปสรรคกันมาเยอะมากเลยอ่ะกางเกงนี้ใส่แล้วก็ก่อแดงโอเคอันนี้แอปเปิลแต่คือเอาจริงคือแบบ
โอชี จำได้ไหมตอนที่นายปาน่ะ
อย่าเพิ่งปาบอยกูขอร้อง
จำได้ไหม ไม่ดูนะ
ฮะ อะไรกูยอมเรียกพี่มึงโอ้แล้วมันก็ปาจริงนะ มากูเหลือ24 22แล้วเหลือเยอะมากเลยกู ผมเชื่อแล้วว่าทำไมกูเปิดช้าเพราะกูแต่ไปเล่นของไงเลย <laughs> อ่ะแต่คือแบบเอาจริงแล้วผมได้แอปเปิลกินน้อยมากเลยแต่บอยแบบคือแบบแอปเปิลของบอยแม่งโหดมากโหกับผมอะ
หมดแล้ว
แล้วกูจะสู้ไม่ได้แบบกูให้ถอดเกาะถ้าเราพูดไม่ถอดเกาะก็จบไปนี่หว่าใช่ก็ไม่ต้องถอดเกาะก็เสมอเอ้ย
ก็ตามใจก็เรียกเขาคนดูว่าด่ามึงแค่นั้นเลย
ฉลาด อ้าว <laughs> หยอก
ก็
อันนั้นแค่เป็นความคิดแต่ไม่ทำหรอกเขาถอดอยู่แล้วตัวเอง
เรียก ไม่ใช่
อันนี้หมวกใส่แล้วก็อ๋อติดพิษอ้าย อะ ฮะ
อะไรกัน
อันนี้ผมตายเพราะอะไรอ่ะเพราะถูมือทัดอ๋อ ก็คือถูมือที่ถือแล้วตายบอยไอเนี่ยเคยถูมือได้ไหม
จำได้อยู่
อ่ะงั้นกูไม่ก็ใช้ไม่ได้หรอถูกไหมอ่ะแล้วมึงตายไหม
ตายดิแต่ชื่อมึงขึ้นก่อน
อ้าวนั่นชื่อมึงขึ้นก่อนอ้าว
ชื่อมึงขึ้นก่อนเลยก็เป็นแค่ชื่อมึงขึ้นก่อน
งั้นก็คงไม่ได้ใช้อ่ะโอ้โหถ้ากูเผลอไปหยิบใช้ตอนสู้เกิดกับมึงนี่กูแพ้เลยเนี่ย อันนี้โอ้โหหน้ากากเอเลี่ยนเฮ้ยทำไมกูไม่เคยเห็นหลายอย่างเลยวะ ว้าย เมื่อไหร่กูจะหมดเดี๋ยว98แล้วสู้ๆโอ้ยค้างโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหระเบิดอันนี้ยาที่ผมจำได้คือปลาได้นั่นแหละไม่บอกมาหรอกเดี๋ยวมันรู้ เสียงโชค ไม่ทอง ขอร้องช่วยเพิ่งได้ระเบิดผมจะรีบหมด อันนี้เป็นลูกตุ้มเอาไปปาใส่หน้าไอ้บอยมันปาไม่ได้เอ้ยบอยลูกตุ้มเอ้ยย่าเขี้ยวกุด
เฮ้ยมัวแต่ลองอ่ะกูปาแม่งเลย
ใจเย็นครับ
มึงท้ากูปาอะดิ
อันนี้กางเกงมียังวะอ๋อเอ๊ะมีแล้วเหรอวะ อ๋อยังไม่มีเพราะกูไม่ได้ค้ากางเกงด้วยว่ะกูก็ลืม อันนี้เป็นน่าจะเป็นดาบอันนี้เสื้อก่อแดง ไม่ต่างกันเลยทุกคน มันแตกเลยเนี่ยอ่ะรอของก่อน
ได้ปืน
ปืนเหรอรู้ได้ไงอันนี้ก่อเฮ้ยอันนี้ใส่แล้วดีกว่าด้วย เอ้ารู้ได้ว่าเป็นปืนอ่ะตอนแรกกูได้ดาบนะบอยหู พี่บอยเขารู้อนาคตล่วงหน้าได้ว่ะอ่ะงั้นบอยเราทำนายดิว่ามึงกับกูใครจะแพ้ฮะ
มึง
อ้าวแล้วบอยใครจะแพ้ อ้าวเดี๋ยวมึงอะไรไม่งั้นมึงก็แพ้นะอ้าวบอกไม่ทันโอ้ย
อย่านะ
มาจะหมดแล้วบอยฝากเก็บเขี้ยวกุดด้วยระวังเขี้ยวกุดมันกัดนะ บอยไหนขอลองยานิดหน่อย อ่ะ
เฮ้ยไปทำหน้าที่ตัวเอง
มันปาไม่โดนอ่ะเฮ้ยโอ้โห หมดแล้วพอใจมึงยัง เสียงโชค
เดี๋ยวกูอยู่ไหน
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดนี้ก่อน อันนี้เพชรทอง โอเคครับทุกคนมากันเดี๋ยวเราก็ไปจัดของสู้เขี้ยวกุดกันเลยดีกว่าซึ่งเขี้ยวกุดกูเนี่ยกงพังไปไหนเราไม่ได้กูสร้างกงนานโอเคทุกคนมาเราเจอเขี้ยวกุดแล้วมาบอยพร้อมยังกินบัฟเลย
ไม่
ซึ่งก่อผมเนี่ยผมก็ใส่ประมาณนี้กันเนาะกูว่าเกมมีแววแค่แน่ๆแหละเอ้ยนายก็บอกก็ได้มีไม่กดเก็บ
บอส
โอ้โห
ก็บอสเลือดลดเรื่อยๆแล้วดูดิ
แอ๊ก แอปเปิ้ลนี่กินแล้วโอ้โหกูเอาจริงทุกคนกูเสี่ยงเกมแค่แน่ๆอ่ะกูกิน2ลูกดีก่อนแล้วกันมาบอยพอแล้วสู้เลย
ยิงปืน
ปืนเลเซอร์ไม่คาด ไม่เข้าทุกคนปืนเลเซอร์ยิงเขี้ยวกูไม่เข้า แล้วดาบล่ะวิดาบเข้าอยู่
โอ้
ดาบ
เขาเป็นน้ำเลย
ย่าเขี้ยวกุดเอ้ยรัวๆ เรียบร้อยยังไงเอ้ยโอ้ยบอยไม่ใช่เลยที่มึงตีกูแล้วบอยเรียบร้อยครับ
ก็กูเป็นคนเป็นฉากไงล่ะฮ่าฮ่า
โอ้โห กูลืมกินแครอทด้วยว่ะแต่แครอทมันก็แบบเห็นใน vision ทุกคนเนี่ยรอบนี้รอให้บอยตีบ้างดิบอยอ่ะบอยตี
ก็เมื่อกี้กูเตะคนฆ่าหนู
เอ้ามันก็ใช้สตาร์เดียวกูนี่หว่าอ๋อดาบเดียวกันเลยนี่หว่า
ก็ใช่ มั่วซั่ว
อ๋อคือแบบสตาร์เดียวเขาทำโมเดลสวยมากแล้วจริง โอเคมาบอยต่อไปศึกของเราซึ่งศึกของเราเนี่ยถอดเกาะอยู่แล้วแหละเฮ้ยศึกของเราเนี่ยใครจะแพ้ใครชนะวะทุกคนโอ้ มา อยู่ไหนบอย
ไม่บอก
อยู่ไหน
หายตัว
มาพร้อมยัง
เอาละ
พร้อมแล้วมาเลยกูเห็นนะมึงถือว่าเพชรเมื่อกี้แถวเนี้ย
กูอยู่ข้างหลังมึงไงล่ะ
ไหนวะ อ่ะถือดาบถือดาบ
หาไม่เจอ
ไหนลงมาดิมาลงมาตีดิ ลงมาเก่งจริงลงมาดิ
ไปดิไปดิ
อย่าท่าไม่ตายเอ้า
วาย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 
ถูกมือท่าโดนท่าไม่ตาย
ว้าวกูชนะ
เอาทำไมใช่เขาขึ้นก่อนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยถือว่าเป็นการเลือกเองเรียบร้อยกูเป็นชนะตอนแรกจะเสมอแล้วโดนด่าอีกแล้วอะทีมึงโดนด่าแน่เลยอะ
เอา ก็กูไม่รู้ว่าถุงมือทานอชื่อกูมันจะขึ้นก่อนเรา
ไม่รู้อะไรมึงทำ3-4 รอบแล้วที
แพ้กันได้มั้งแพ้ไง
อ้าวแพ้เพราะความโง่ตัวเองโดนด่าแน่เลยว่ะสมหน้า
เอาก็ถ้าเดี๋ยวน้องบอกเดี๋ยวพอกูให้ถุงมือทานน้องก็บอกพี่ไม่ใช่ถุงมือทานน้องว่าจะรู้ผลแพ้ชนะไปเลยโอ้โห
เขาเด็กก็คอมเมนต์อีกแบบนึงว่า
ว่า
เนี่ยพี่ถึงมือทานอนแล้วพี่ใช้ทำไมพี่ไม่เห็นหรอพี่ใช้หลายรอบแล้วว่าชื่อพี่ขึ้นก่อนมันไม่โง่ยังอ่ะ
กูโง่เลยกูยอมรับ โอเคทุกคนก็สนับสนุนนะครับเราชนะเขี้ยวกุดไปแล้วก็แพ้บอยไปเนาะถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเขี้ยวกุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูกันเนาะซึ่งเขี้ยวกุดสีดำเนี่ยจะเป็นเพศผู้ส่วนสีขาวจะเป็นเพศเมียแล้วส่วนบอยเป็นเพศอะไรครับ
เพศที่สามไข่ดอก
เดี๋ยวเพศที่สามไม่ใช่แล้วแล้วกูเพศอะไรบอย
ที่สามมันกูเลยอีสัตว์เฮ้ย
เอา เดี๋ยวมึงแอบมันเป็นแฟนอะไรกูนะเป็นเพศที่สามเหมือนกันอ่ะ
ก็ไม่แปลกไปตุ๊ด
อ้าวตัวเองจุ๊บจุ๊บ
ก็ใส่คลิปนี้นะคะจบมีตรงนี้ก็ชอบทุกคนใครชอบหนูจะเครื่องที่เราจะกินน้ำบาย
บ๊ายบาย